สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ธร สรภูมิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ สำหรับรายการฟุตบอลชิงแชมป์เจ็ดสีนะครับปีนี้นะครับ อัสสัมชัญธนบุรีนะครับ แข่งมาตั้งแต่ แมตช์แรกนะครับรอบแรกนะครับ ก็ถือว่าผ่านมาสาม สามเกมนะครับถือว่า เด็กก็ฟอร์มการเล่นก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะ สำหรับเด็กชุดนี้นะครับ มันก็ผสมผสานนะครับ เด็ก สิบแปดปีกอแล้วก็ เด็กสิบหกปีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับนะก็เป็นเป็นเด็กใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับมีเด็กเก่าอยู่ สองสาม คน นะครับเพราะฉะนั้น การรวมตัวค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลานะครับนะสำหรับบอลเจ็ดคนนะครับมันไม่เหมือนบอลสิบเอ็ดคนนะครับนะบอลสิบเอ็ดคนมันยังมีตัวผู้เล่น support นะครับตัวผู้เล่นมากเยอะนะครับนะสำหรับเจ็ดคนเนี่ยนะครับ มันก็ต้องทำความเข้าใจนะครับวิธีการเล่นนะรูปแบบการเล่นนะวิธีการนะครับ เอ่อ การ ปรับเล่นเจ็ดสีนะครับ เอ่อณตอนนี้นะครับทางอัสสัมชัญอายุ ธนบุรีเนี่ยครับเกมที่ผ่านมาสามเกมเนี่ยนะครับเรา เราแก้ไขการปรับนะครับทุกทุกทุกเกมนะครับเราปรับทุกๆเกมนะครับจากเกมแรกเกมสองเกมสาม นะครับเราก็ปรับมา ทุกๆเกมนะครับข้อผิดพลาดของแต่ละเกมนะครับเอามาเราเอามาแก้ไขนะครับเราเอามาฝึกซ้อมนะครับทำให้ดีนะครับทำให้ให้ให้เกิดความ แม่นยำความแน่นอนในการเล่นนะฮะแล้วก็เก็บรายละเอียด ต่างๆนะครับความผิดพลาดของของ ของรายบุคคลและของทีมนะเพราะฉะนั้นเราปรับเปลี่ยนนะครับทุกๆเกมนะครับให้มันสมดุลนะครับให้มากที่สุดนะครับ สำหรับเกมหน้านะครับเป็นรอบสี่ทีมนะครับที่จะเจอสวนกุหลาบนะครับ ก็ถือว่า เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ สวนกุหลาบนะเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งนะครับนะเราก็เจอกับสวนกุหลาบ เราก็ นะครับ ก็หนักหนักหน่อยนะครับนะแต่ก็ เจ็บบอลเจ็ดคนนะครับปีนี้นะครับทุกๆทีมนะครับนะ เจอกับทีมไหนก็ ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพนะครับหลายๆทีมนะครับเตรียมทีมมาดีนะครับ ที่เห็นเลยนะครับเด็กต่างจังหวัดนะครับ นะครับพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับเล่นบอลเจ็ดสีเข้าใจในการเล่นบอลเจ็ดสีแล้วก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีนะครับเหมือนกันนะครับสวนกุหลาบนะครับเขาก็เตรียมทีมมาดีนะครับในฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาทำฟอร์ม การเล่นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเจอกับสวนกุหลาบนะครับเราต้องหาวิธีนะครับที่จะเล่นกับเขานะครับนะเพื่อที่จะเอาชนะ เขาให้ได้นะครับเพื่อผ่าน ในรอบต่อไปนะครับสำหรับเป้าหมายนะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีในปีนี้นะครับนะ ก็ เรามาเล่นเนี่ยทุกๆครั้งทุกรายการเนี่ยเราก็เป้าหมาย ค่อนข้างที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า เราก็อยากจะประสบความสำเร็จจะคว้าแชมป์นะครับ มันจะได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่ว่าหลายๆองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมนะครับนะแล้วก็ คู่แข่งขันนะครับ นะมันเป็นจัดใจได้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเป็นแชมป์ได้หรือไม่ได้นะเป้าหมาย จะทำตามเป้าหมายเราได้หรือไม่ได้เนี่ย นะครับมันขึ้นอยู่ครับ กับ คู่แข่งขันของเราด้วยนะครับนะอย่างที่บอกว่าปีนี้นะครับการแข่งขันมันสูงนะครับนะทุกๆทีมเตรียมตัวมาดีนะครับเพราะฉะนั้น ของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมทีมของเราเนี่ยให้พร้อมนะครับถ้าเราอยากจะ คว้าแชมป์กลับมาสถาบันเราอีกปีให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเก็บรายละเอียดเราต้องเตรียมทีมนะครับเกมที่เหลือเนี่ยนะครับนะให้พร้อมนะครับที่จะสู้กับ ทุกๆทีมที่เราจะเจอนะครับ นะในในปีนี้นะครับเป้าหมายเราแน่นอนนะครับนะครับก็อยากจะได้แชมป์ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเราห่างเหินมาหลายปีแล้วนะครับพอดีว่า ผมกลับมาทำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลนักเรียนเพราะฉะนั้นเป็นปีแรกที่กลับเข้ามานะครับห่างหายไป หกเจ็ด ปีนะครับก็อยากจะ เอาแชมป์กลับมาสถาบันให้ได้นะครับอีกรายการหนึ่งนั้น รายการครั้งที่แล้วเราสิบแปดปีเราก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับ บอลเจ็ดคนนะเราก็อยากจะเอา ทวงแชมป์กลับคืนมาให้ได้อีกรายการหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็ชัดเจนเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ต้องทำให้ทีมเราเนี่ยนะครับ พัฒนาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็เหมาะกับ การคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับก็ฝากนะครับแฟนคลับนะครับนะติดตามนะเด็กๆชุดนี้นะครับ เพื่อเป้าหมายนะครับที่เราจะได้เอาแชมป์เจ็ด สีนะครับกลับมาสถาบันอีกปีหนึ่งนะครับให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น แฟนคลับ ทุกคนนะครับนะครับช่วยติดตามนะครับ เด็กๆชุดนี้นะครับให้ทำตามเป้าหมายนะครับของทีมนะครับแล้วก็ ความสำเร็จของทีมนะครับกับรายการนี้ให้ได้ก็ขอบคุณนะครับนะ แฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับแล้วก็จะพยายามนะครับทำให้เต็มที่นะครับที่จะคว้าแชมป์รายการนี้กลับมาให้ได้ นะครับขอบคุณมากครับ